เอาละครับผมนะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์วันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟนะเป็นเซิร์ฟ มินิเกม PVP นะครับ แล้วก็ Survival นะครับหาของวิธี register ก็ ทับ REGISTER แล้วก็รหัสของเรานะครับ1234567แล้วก็กดถัดไปนะครับ พอรหัสของเราถูกต้องครับ มันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็1234567แล้วก็ถัดไปใหม่นะครับ โอเค ก็ไปดูโซนของ PVP Click me for PVP นี่ครับ ไปดูโซน PVP กัน นี่ครับ ลงไปนะครับ ค่อยต่อยกันได้นะครับ เป็นเซิร์ฟของฝรั่งนะครับ วันนี้ก็ back to house ครับ กลับบ้านนะครับ เฮ้ย ต่อไปนะครับ เราไปดู shop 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 ทางไหนวะ นี่ไงครับ shop นี่ครับอ๋อสวยมากเลยครับเซิร์ฟนี้ ผมว่าสวยมากนะ นี่อ๋อของขายของซื้อก็มากเลยอ๋อนี่ครับ โอเค ถ้าสมมุติใครไม่เข้าใจวิธีสมัครก็จะเอาไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ วิธีสมัคร โอเค นะ ไม่เข้าใจก็ว่าแล้ว ก็กลับไปนะครับ โอ้โหค่ำละ จะพาไปเดินชม spawn แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งจริงๆ นี่ครับ พระจันทร์ครับ เต็มดวงครับ สวยมากนี่ครับ spawn ก็สวยมากนะครับ โอเคครับ ชอบคลิปนี้กด Like ครับ ใช่กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเค กดติดตามตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ กดเลยครับ ติดตามครับ โอเค